สวัสดีครับทุกคน
วันนี้วินูชี
ควีนสิริกิติ์ Botanic Garden หรือภาษาไทยก็คือ สวนพฤกษชาติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับ
หรือว่าอีกชื่อหนึ่ง
วันนี้
เรเดอร์ไดโนเดอะเกง
ไม่ใช่นี่เขามีงานอะไรครับ
งานไดโนเสาร์
Dino Raptor and
แก๊ง
ไปลุยกัน ได้ไงครับไดโนเสาร์ตัวใหญ่แต่เอ้ย นายใส่เท้าแตะไม่ได้ โอ้ยลำบากพ่ออีกเอาแยกเท้านิดนึง โอเค
เมจิกเราก็มี
เมจิกโอเคหนึ่งสอง เฮ้ย เรียบร้อยขอไปก็ได้ไป เท้าลงมันแปลกครับไปยังไงดี
กิ้งลงไปเล
ก็ไป
ย กิ้งลงไปจริงๆ
เอา นี่แบบนี้ เตะขาแล้วก็
แบบนี้ลงไปจริง
แบบนี้เลย ว่าไดโนเสาร์ตัวแรก
โอเคขาวๆเนี่ย
เอา ไดโนเสาร์ตัวแรกว้าว What is this?
เด็กเขียวใช่เลย
Brachiosaurus ว้าวไปดูตัวนู้นดีกว่าตัวนู้นขยับได้ โอ้โห ไป
ไปพิพิธภัณฑ์คือ
ตอนนี้ไปไหนดีครับ อะไรนะ
พิพิธภัณฑ์คือ
ยังชิวครับ นี่ครับผม คนไทยต้องถ่ายกับป้าย Queen Sirikit Botanic Garden Here we go เข้าไปข้างในก็ได้ ฮิว ไปแบบความเร็วสูงเลยนะไป
อาคารไม้น้ำครับ
โอเคไป มีอะไรบ้างไม้น้ำ
เห็นไหมคะ
ว้าวบัวนี่เอง
กล้วยไม้และเฟิร์น
ไปนำ ว้าวฮันเดอร์สวยงาม
ไม่บอก
นี่บ่อน้ำครับ นี่ไงกล้วยน้ำกล้วยไม้ นี่มีดอกตรงนี้
กล้วยน้ำเคยมีนี่
กล้วยไม้สวยน้ำ
นี้
เอื้องน้ำเต้ายังไม่มาโอ้นี่อะไรเนี่ย กล้วยไม้ใหญ่ที่สุด ว่านหางช้างหรือว่าว่านเพชรหึงดู นี่ครับสิมหมวกนายเลยไปยืนใกล้สิ โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย นี่เป็นรองเท้านารีอินทนนท์ น่าจะนะ ไม่แน่ใจรองเท้านารีอินทนนท์
เหมือนข้าวแกงลิงเลย
ถ้าผิดนี่คือ อายเลยนะครับ <laughs> มุมถ่ายรูปสวยๆ โอ้โอจริงด้วย ที่ไหนครับนี่
ปลาดิบชื้น
Tropical Rainforest
โอ้ มาเจอกับ
อู้ อู้ ตกใจ ว้าว โอ้โห หัวคานี้เจ๋งมาก ว้าวน้ำตกไปดูน้ำตกครับไปดูข้างนู้น
โอ้มันมีปลาไหมอ่ะ มีปลาด้วย
โอ้เจ๋ง ว้าว น้ำตกใหญ่อยู่ในนี่เลยครับ โอ้อันนี้มีดอกมา
หอยเชอรี่มาได้ไงอ่ะ
I don't know
หอยเชอรี่มาได้ไง
ให้ดูดอกของอันนี้ไปดูหอยเชอรี่เฉยเลย อะไรเนี่ย
หอยเชอรี่มาได้ไง
I don't know ไป
ตอนนี้ที่นี่มีชั้นสองด้วย
โอเคไปดูกันเลยดูแบบ
กระบองเพชร
กระบองเพชรหรือว่าพืชทนแล้งครับ Arid Plants โอ้โหเต็มเต็ม
พูดถึงส่วนแรงแรงจริงๆอยากร้อน
แรงมากนี่มาทางนี้ต้นน้อยๆนี่สวยงามมาก แบบนี้ที่สปริงเวลก็มีครับ
ปิงเวลคือ
สปริงเวลใกล้ๆบ้านเราอ่ะ มีแบบนี้อยู่ มีพวกตะบองเพชรเยอะๆเลย ว้าวเอ้ยนอน หรือเปล่าตัวนู่นหรือเป็นแมงมุมยักษ์
ร้อน
I don't know
พ่อไปดูหนังก่อนนะ
ไปเลย โอ้โหนี่ไง
ว่าจะ
มีหนอนด้วย โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ดูป้าย เด็กโปรดดูแลผู้ใหญ่โอเค
ไม่ใช่บอกตัวอะไรติด
ไม่เอาเลย ว้าว นี่ด้วย โอ้โห อย่างเจ๋งอะเจ้าหนูเฮ้ย เฮ้ยมาถ่ายรูปนี้ดีกว่ามา ไปดูก่อน เฮ้ยเนี่ยดูอะไรเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยอย่างเจ๋งอะ เฮ้ยอย่างเจ๋ง เข้าไปดูเร็วนี่พฤกษศาสตร์พื้นบ้านเข้ามาเร็วๆให้ไวหน่อยครับ โอ้ มีบ้านรูปภาพชนเผ่า เฮ้ยมีรถซิ่ง ฟอร์มูล่ามงไปนั่งเลยเร็วเร็วเร็ว นั่งไปนั่งไป ฟอร์มูล่ามง นั่นน่าจะเอาไว้เบรกตรงนั้น บ้านมงครับ วินเป็นมงแล้วครับมงต่ำข้าว ขึ้นไปเลยครับ อย่างจริง เฮ้ยบ้านน้อยเหมือนบ้านของโจโฉกับท้อทำเลยบ้านสามเหลี่ยมแล้วเข้าไปดู สามเหลี่ยมไหม
ทำไม่ยอม
เป๊ะสามเหลี่ยมเป๊ะเป๊ะ
ตั้งใจ
นี่สูงไม่จับปลาครับ เวลาเห็นปลาอยู่ในน้ำก็เสียบจึกแล้วก็มือล้วงไป ได้ไหมได้ปลาคอใหญ่ไหม
ได้
ว้าหรือปลาสะแงะ
พ่อ บาชงเงะพ่อแต่อันนั้นคืออะไรอย่างเนี้ย
ไหนเอาไว้เป็น ปั่นได้ครับ ที่บ้านปู่ไทยก็มีแต่ก่อน คือที่ปั่นได้ นั่งปั่นอยู่
ตรงนั้น
อ๋อปั่นไหมโอเคโอเค อู้ โอ้สมุนไพรเต็มเลย
เจ้าหมูไฟอะไรบ้าง
โอ้ยาดอง เอ้า ยาดองทำไมไม่มีเหล้าเนี่ย ใครมาแอบกินหมด นี่เครื่องทำผ้าครับ ก่อนที่จะเอามาตัด ไปดูส่วนต่อไปกัน Queen Sirikit Botanic Garden ไอ้เจ้า ลูกยางยักษ์กวิน จับโยนเลยลูกยางโยนไป มันก็จะตกลงมาแล้วมันก็จะหมุน ไหน
มันอยากไปที่
อยู่ไหนไม่เห็นเลย เอ้าทำไมอยู่ที่เดิม
อาวิกาอี
จับโยนสิครับเอาไหน เออใช่ใช่เก้าอี้จริงด้วย เร็วๆเก๊กท่าหน่อยครับ หนึ่ง เฮ้เดลต้านายพอไปหาบลูหรือยัง เสียงไปไหนครับเดลต้า ไป เอ้าแซง
ที่หลังจากเสาอ่ะ
มันเป็นน้ำ นายต้องมาให้ได้ห้ามตกน้ำนะ ตกนี่จมเลยนะ มา
พ่อมันก็เกิดเจอกับเจ้าชายกบ
เอานู่น กบกำลังสวัสดีนายอยู่
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับป้า
ถ้าเดี๋ยวมันสวัสดีนานจังอ่ะ
I don't know นี่ของแท้ Dino Raptor and the Gang อาจารย์รถมาลบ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 ข้างหลังใน
รถจัง
ลูกยางจับโยนเลย เอา
ไปข้างบนแล้ว
เฮ้ถึงแล้วของจริง มา
พ่อฉิวทำไมฉิวเอ้ยมันมองเราอ่ะ
ไปเลย โอเคไปเลย ว้าว โอ้โห มีกระดูกด้วย
โอ้โห
ฮะ
โดนกัดเลยแล้ว
เรื่องการเลยเหรอ นี่คือ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยมันพันแหลมจริงๆอ่ะ
สยามโมไทแรนัสครับอิสาเดนซิส นั่นก็เป็นโครงกระดูกของ สยามโมไทแรนัสเหมือนกัน โอ้ god
มาตัวสูงไม่เหมือนกัน ตัวสูงเท่ากันอ่ะ
ใช่ โอ้โหนี่มันลูกแรปเตอร์
กับลูกแบล็คโล
ไป ไปดูตัวนี้ครับ ใช่สยามโมซอรัส สุธีทรณิ ชื่อยากยากในไดโนเสาร์ไทยเนี่ย
ไดโนเสาร์ตัวนี้มันมีแผงหนังด้วย
ใช่มันเป็น
ตัวอะไรอ่ะ
สไปโนซอรัส
พ่ออยากไปดูตรงนู้นแล้ว
ได้เราเล่นข้างนอกก่อนค่อยไป
ป้าระวังนะระวังนะ
ฝึกการทรงตัวเลื่อนที่ไหน
ตรงไหน
ไปตรงไหนก็ไปเลย จะไป กินดีไหมมัส ขอนแก่นเอนซิส ถ้าเจที่ต่างประเทศเขาเรียกอะไรครับ
โอวีแรปเตอร์
แรปเตอร์อะไรแกลีมีมัส ก็แกลีมีมัสไงครับ โอ้ยโดนฟาดนะ <laughs> โอ้โหดูหางว้าว โอ้ my god โอ้ my god โอ้
โอ้
โอ้ นี่มาดูตัวนี้ ลอดหางมันมาเอ้า โอ้โหเกือบโดนฟาด ไอตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ถ้าสิงตัวนี้มันมีฟันแหลมด้วย
ภูเบียงโกซอรัสซิลินทอเน่ ว้าว โอ้โหโอ้โหหางฟาดดีจังสองตัวเนี่ย ดูตัวใหม่ดีกว่า สยามโมไทแรนัส อิสาเดนซิส ไปจับมือสิ อาจารย์ โอเคเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรนะครับ
สเตโก
สเตโกอะไร
สเตโกชอลัช
สเตโกซอรัส ใช่ตัวนี้ไม่ได้เจอที่ไทยเพราะไม่มีชื่อไทย ว้า สุดยอด
แล้วตรงนั้นล่ะ
โอ้มีขุดทราย ไปดูไหม ว้า ขุดค้นกระดูกไดโนเสาร์โอ้ ดูซิวินจะขุดเจอตัวไหนมั่ง จะวินขุดแล้วโอ้อันนี้เจอตัวอะไรเนี่ย ให้ดูให้ดู เราขุดดูครับ เกวินตัวนู้นนูนน่ะมีหรือเปล่านูนตัวนู้น นู่นเห็นไหม ตรงไหนมี อ้าวไปขุด กับเพื่อนเสร็จแล้วไปเลย โอ้โหเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นรูปร่างแล้ว จัดไป
อยากให้มาขุดอ่ะ
ได้แล้วยังไงเอา
ค่อยขุดเหรอพ่อ
สติ๊กเกอร์ไดโนเสาร์ ไปดูไหม ไป ติดสติ๊กเกอร์ไดโนเสาร์ดีกว่า เอ๊ะนี่มันขายอะไรเนี่ย ไปเจย
ค่อยขุดตรงนี้
ขายของอะไรครับ พาราโซโลโลฟอส
มันไม่มีตัว
โอ้โอ ฮะ
มันไม่มีตัว
ไม่มีมันโผล่มาจากไข่เฉย เฮ้ยไข่อะไรมันแตกแล้วเนี่ย ไข่แตกแล้วมีอะไรไหม นี่มันตัวอะไร นี่ไข่ของบูเนี่ยร้องแบบนี้อึ๋งอึ๋ง ให้บูนายเห็นแม่นายไหม เอ้ยไม่ใช่เดลต้านายเห็นแม่นายไหม อึ๋งอึ๋ง อาคารอะไรนะครับลืม พิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่าง เดินเข้ามาลืมเลย เดินข้ามสะพานมา อาจารย์ ถ่ายรูปดีกว่า เอา ไม่ฉายการ์ตูนเฉยเลย
หนัง
การ์ตูนไดโนเสาร์ วิบ โอ้โหพ่อมาถ่ายวิดีโอเฉย มีอะไรเนี่ยเอ้ยเข้าไปดูไหม อันนี้เป็นอะไรวิวัฒนาการของคนเหรอ โอ้คนกลางเต็นท์ อ้าว คือ เฮ้ยเต็ม สมิตินัน
ยำโนว่าเด็ก
นักพฤกษศาสตร์ครับอันนี้ว้าว โอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ยทะลุมานี่เลย เป็นเกม ป่าโกงกลางโอเคโอเค เดี๋ยวดูสิ โอ้ลงมาจากข้างบนครับเมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างอันนี้อะไรครับกวิน โอ้กิ่งไม้เต็มเลย โอ้ก็ เต็มเต็ม เธอเห็นฉันไหมเอา
เป็นตัวทุเรียน
เด็กชายทุเรียน เธอเห็นฉันไหม โอ้โอ เดี๋ยวแมงป่องอยู่ไหนนะครับ แมงป่องอยู่ไหนนะ โอเคต่อไปอะไรดี งูเขียวเลยไหม โอเคแมงมุมอยู่ไหน เอ้ยเยี่ยม ต่อไปอะไร ขวานเอาไปหาไป เยี่ยมไป
แล้วต่อไปอ่ะ
โอ้พี่เข้ามาแล้วไป สีสันพันไม้อันนี้เป็นพวก เมล็ดพืชต่างๆครับอุ้ยนี่เป็นทานตะวันนะ นี่อันนี้ พยอมโอ้ยนี่พวกเมล็ดต่างๆเต็มเลย โอ้โห
เฮ้ย
เอ้า อันนี้คืออะไรครับ
มันละกอ
มะละกอภาษาอังกฤษคือ
ปั๊บปะยา
ปะปายาแล้วส้มตำเหรอครับ
ปั๊บปะยา
เหี่ยวปะปายาปอกปอก
ฮะ
นี่มาดูห้องนี้มีอะไรให้เล่น มา นี่ โอ้โหนี่ เกวิน come here มาดูนี่เร็ว โอ้ my god โอ้ my god ดูครับ อันนี้ของจริง อันนี้ในโทรศัพท์ เกวินมาดูในโทรศัพท์เร็วมาดู ในโทรศัพท์เร็วๆนี่ มดขยับได้ด้วยเอานายถือซิไปส่องจุดนู้น
อู้มันขยับมันงับมันต้องกลับหอยแครงมันงับ
อุ้ย เฮ้ยมันจะงาบเด็กคนนั้นไหมอ่ะ
ต้องกลับหอยแครงมันงับมาก
เหรอเอาวินไปอยู่นู่นสิมาเดี๋ยว พ่อจะให้มันงาบกับวิน
อุ้ยตอนนี้มันขยับปะ พ่ออยากให้มันงับ
ฮะ
พ่อไปอยู่ตรงข้างใต้ตรงนั้นน่ะ
ทำไมงาบพ่อเหรอนายถ่ายวิดีโอเลยนะกดถ่ายวิดีโอนะ
ตรงนี้เหรอ
เออกดเลย โอเคถ่ายวิดีโอเลยนะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหบินผีเสื้อออกเต็มเลย เฮ้ยอย่างเจ๋งอ่ะ อันนี้มีอะไรไปดู อุ้ย อ้าว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มองไม่เห็นกวินเลย นี่อะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าอะไร จัก อยู่ตรงวินต้องไปอยู่ตรงไม้ครับอยู่ตรงไม้ อ้าวทับหมดเลย เออมันทับกวิน ออกมาเลย What is that ยกมือขึ้น เฮ้ย โอ้ สุดยอด ยกมือขึ้นมาถ่ายรูป โอ้โหของหลอกเด็กทั้งนั้นเลย
ดูได้เลยนะคะ ขายถูกนะคะ
โอ้โห ของหลอกเด็กล้วนๆกวิน เต็มเลยครับ นี่ไงเอาอันนี้ไปเล่นได้นี่ ที่ตัวหมุนๆเนี่ย
นี่มันยิงขึ้นบนฟ้าค่ะ
ครับ
20 บาทเองค่ะ
เอาไหม
ไม่แพงเลย อันนี้มีเสียงด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปดูสิ วายเดี๋ยวก็โดนแจ็คกี้งาบตัวนั้น
แขนขาดด้วยนะเนี่ย
โดนแจ็คกี้งาบแน่ๆ
แต่ดูแจ็คกี้งับแน่
นวัตกรรมจากพันไม้ไม้ไม้
พ่ออันนี้คืออะไรอ่ะ
เจ้ยอะไรอยู่ในมือของนายเนี่ย
ฉลาม
สลามเรามาดูนิทรรศการได้สลามได้ยังไง อันนี้เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคอารยธรรมโบราณมันเป็น
พ่อแป๊บนึงนะ
นี่เรามาดูผลิตภัณฑ์จากไม้เนี่ย
อะไรเนี่ย
ลองกดสิครับ เฮ้ย
พ่อดูก่อน
มันเป็นอาวุธโบราณที่ทำจากไม้ครับเห็นไหมมีหอกตรงนี้ มีธนูมีคันที่ทำมาจากมี คันธนูคัน ขวาน นี่มีจักรยานไม้ด้วยกวินอย่างจ้าป่ะ
แป๊บนึงนะ
กระดาษสารโอ้ นี่พ่อชอบวันนี้มากเลย เดี๋ยวแป๊บนึงพ่อชอบวันนี้ก่อนพ่อชอบวันนี้มาก ใช่ใบชาที่เรียกลงในถ้วยอ๋อ มีเยอะมากมายครับอันนี้เครื่องเทศจากอินเดีย นี่มันน่าจะ balance bike หรือเปล่า ไถๆมาปั๊บ โอ้โห balance bike จริงๆ ชิง ว้าว อันนี้กระดูกของเจ้าสายฟ้าภูเวียงเวเนเตอร์เยมิโยมิ มันคือ raptor ชนิดหนึ่งครับกวินดู นี่กระดูกของแท้เลย กระดูกนิ้วเท้ากับกรงเล็บว้าวนี่มันกระดูกนิ้วเท้ากรงเล็บหมดเลยครับ นี่ไงตัวจริง เจ้าสายฟ้าครับรวดเร็วดังสายฟ้า ปอบเปรี้ยวดังสายลมเจ้าวายุ วายุ raptor หนองบัวลำพูเอนซิสโอ้ my god
วายุใช่ไหมเพื่อนพ่อ
วายุคือลมครับนี่ดู น่าจะเป็นกระดูกต้นขา ว้าว ไอตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงกับวินนี่ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเพื่อน raptor ที่ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยอะ เจ้าสลาตันดุดันดังสลาตัน
กรงเล็บ
เดี๋ยวครับแป๊บนึง สยาม raptor สุวัติโอ้ตัวใหญ่มาก raptor ตัวนี้
ตัวนี้สี กรงเล็บ
ว้าวกรงเล็บอันนี้ฟันครับ โหของแท้เลย
พ่อขึ้นไปอีกเหรอ
โอ้มีเด็กๆเอาสติกเกอร์มาติดไดโนเสาร์ครับ สามารถติดได้ตามใจเลย เนี่ยวินไม่ติดเหรอ วินจะไดโนเสาร์เป็นสีอะไรวินก็ติดได้นะ สนใจติดไหม ติดไหม นี่ไงเห็นไหมเพื่อนๆไปติดตัวนู้นหนุ่มคนนู้นก็ติด เด็กน้อยคนนี้ก็ติด นี่ก็ติด อะไรเนี่ยเจ้าวินไม่เอาเลย
ตอนนี้มีได้สติกเกอร์มาแล้ว
เอาสติ๊กเกอร์มาแล้วไปอดใจไม่ไหวครับติดเลย โอ้ อะไรวินติดอะไรครับ นี่มันไดโนเสาร์ตรงไหนเนี่ย นี่ตัวนี้ตัวอะไร อะไรอีก
กัดเอานะ ไปผลักแล้วก็โดนกัดนะ
เจอ ไปติดตัวไหนครับจัดเลย
จะถ่ายกับคุณพ่อไหมยายถ่ายรูปให้ เอาไหม
เอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอันนี้ก่อนไปเลยลุยเลย ติดฟันมาเลย เฮ้ยไดโนเสาร์ไปถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ไหมไปเร็วเร็วเร็ว จ้าโอ้โห
เอาชันๆเอามานี่เอามา
โอ้โหเจ๋งมากโอเคขอบคุณครับขอบคุณไดโนเสาร์หรือยัง บ๊ายบาย โห
ไปแล้ว
มีบ๊ายบายไดโนเสาร์ด้วยเหรอ เจ๋ง
ไดโนเสาร์
เดี๋ยวพี่จะไปเปลี่ยนชุดละ
ติดไตรเซราทอปครับ ไตรเซราทอปส์ เยี่ยม ติดทับไปเลยเหรอก็จัดไป เกวิน เกวิน เจ้ยแบบนี้ก็ได้เลย อันนี้ก็ได้เหรอ Oh my god นี่ดูอะไรครับ
ตอนนี้อ่ะ
ดูอะไรตัวนี้
ลิง
ว้าว
ฉันไม่รู้
ต้องขยับได้ ต้องให้มีคนมาใส่ก่อนน่ากลัว
ไม่ใหญ่ ตรงกลางมันมีระบายอ่ะ
เจ้ากวินสนใจหนักครับ สนใจหนักมากเป็นไงเขาข้างในเป็นอะไรบ้าง
มันมีแต่อะไรฉายไฟเยอะแยะอ่ะ
อ๋อใช่มันเอาไว้แสดงให้มันเหมือนไงครับ ว้าว ไป
ทุกคนครับ
ครับ
ตอนนี้มีชุดระบายสี
ชุดระบายสี อ๋อถอดออกเลย ชุดระบายสีครับมันเป็นสีจากธรรมชาติ มีตารางผสมสีให้ด้วยเพราะเขามีให้มาสี่สี มาดูว่าวิญญาณระบายเป็นยังไงโอเค
โอเค
ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ การผสมสีครับวิญญาณได้สีอะไรครับ
สีส้ม
สีส้มซึ่งก็ต้องใช้สีอะไรครับ
สีแดงสีเหลืองแล้วก็กลายเป็นสีส้ม
โอเคสีแดงก็คือตรงนี้ครับ เอาใส่ไว้เอาไว้ใกล้ๆเลยเดี๋ยวมันหล่น นี่ เอาอีกไหมเอาไปอีก โอเค เอาไปเลย
ล้างก่อน
แดงกับเหลือง
ล้างก่อน
ไปล้างแล้วก็เช็ด สีแดงเรียบร้อยต่อไปสีเหลือง โอเค ใส่เลยเยอะๆเลย เยอะๆเลยผสมไป น่าและ โอเคต่อไปก็ทาเลยนะอยากได้สีส้มตรงไหนก็ทาลงไป ทาไปในสีเลยครับ
เป็นสีส้มแล้วเหรอ
ใช่ครับเป็นสีส้มแล้วเดี๋ยวเติมน้ำนิดหนึ่งสิ จริง ไปทาเลยครับวินอยากใส่ตรงไหน ใส่ตรงไหนเสาใส่ไปเลย โอเคโอเค โอเคโอเค ระบายดีๆนะเดี๋ยว คอยดูให้การผสมสีขั้นตอนการผสมสีเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปคอยมาดูตอนที่เสร็จ อึบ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  โอ้โหโอ้โหเอาสีครับ ถ้าดาผมงานเจ้าไดโนเสาร์ กับ featuring ระหว่างพระโอนตัวหนังสือฟึบ หนังสือฟึบกับเขียนชื่อฟึบ ตอนนั้นฝีมือเจ้าวินครับ ยอด เอาปากไม่ออกแสดงว่าไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่ ถ้าเราผลงานเจ้าวินครับ ถ่ายคู่กับแรปเตอร์ไปเลย จับคู่โครงกระดูกครับ ถูกไหม
อู
เฮ้ย
้
เฮ้ยถูกอะไรเนี่ยถูก ตัวนี้อะไรครับ
ย
ถูกไหมอุ้ยูถูก อุ้ย แสดงว่าเล่นเมื่อกี้ไม่ถูกสักตัวเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เฮ้ย
ว้าว
ว้าว
โอเค ว้าเสียโมไทยเลยนะ โอเค ลากันไหม
แล้วก็ใช่
โอเคลาไงครับ
สำหรับที่นี่มันสนุกมากเลย
ที่
ที่สวนพฤกษศาสตร์
พฤกษศาสตร์แม่ริม
แม้ว่าจะมีไดโนเสาร์น้อยแต่ว่ามีความรู้อยู่ในนั้นเยอะเมื่อกี้ไปเล่นเกมไม่อยากกลับบ้านเลย
ใช่ เอ้าเหรอเล่นเกมไม่อยากกลับบ้านเลยเหรอครับโอเค
ใช่มันสนุกมาก
มีความรู้เยอะแล้วก็มีความรู้เรื่องอะไรครับ
เรื่องวิทยาศาสตร์
นี่มาโผล่มาจากไข่ด้วย เรื่องวิทยาศาสตร์แล้วก็ ต้นไม้ใช่ไหมครับมีต้นไม้ทุกสายพันธุ์ให้ดูเลยมาโผล่มาเลย ทะลุออกมาเลย
นี่
ทะลุออกมาเลย เออนั่นแหละทะลุออกมา ออกจากไข่มาเลย เอานายล่ำลาอยู่ได้โปรดพูดภาษาคนครับไม่เอาภาษาไดโนเสาร์ ลาก็ลาให้มันกระชับเลยลูก
บ๊ายบาย
ออกมาก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ
ทะลุออกมาเลย
บ๊ายบาย
Come this way come this way
หมดแล้ว จบแล้วบอกว่าจบแล้ว
come this way เร็วๆยังไม่หมด
แล้ว
จบก็จบจบกับใครก็ได้